ที่มาเลยแทงค์ทีเข้ามามีความรู้ราสีขาวแล้วก็สีดำนะคะมังกีโอ้มังคีไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยที่หน้าสีขาวประมาณนี้ white and black and gray อันนี้ก็จะเป็นที่หน้าคนขับนะคะเครื่องยนต์ก็จะเป็นของฟ i a อดนะคะอ่าเป็นของฟีแอด white seats looks really nice from mm hmm. the design ใช f ฟอ m ์มด so <atin ya> um hmm. yeah. so i ไซน o nice nice sitting area อันนี้ก็จะเป็นโซนคนขับนะคะแล้วก็มังกี้ก็จะมานั่งโซนนี้อันนี้เก้าอี้นี้สามารถเลื่อนได้นะคะปรับได้ตามที่เราต้องการเลยประมาณนี้ So it's base. I placed coffee for think. here's also one. Yeah. ด้านบนจะมีเตียงนอนให้ด้วยนะคะสำหรับเด็กโตสามารถเดินลงมาก็สามารถนอนได้ด้วยเตียงด้านบนแล้วก็มีหน้าต่างระบายอากาศให้เราด้วยนะคะต่อไปเมื่อกี้พามาดูเหมือนเดิมค่ะจะมีที่เซตทีวีให้ด้วยเอ็นทรานซ์เอ็นทราจะมีราจับดีไซน์อิสตูกันเจ้าอันนี้เนี่บิ๊ทฟูลและ here you have a nice led element no for the sitting area the sitting area is kind of i mean blocking the view but it's a lot of space for sitting no so it depends แล้วก็แบ่งแยกระหว่างโซนห้องนั่งเล่นแล้วก็โซนครัวด้วยนะคะคิทเช่นใหญ่ island the kitchen island the kitchen area มีพื้นที่เยอะนะคะสําหรับห้องไอตรงที่ทํากับข้าวเห็นไหมเวลาเราเตรียมตัวทํากับข้าวได้อือฮึ มีเก็บที่เก็บของมีที่ห้อยผ้าแล้วก็กกน้ำเป็นสีดำมางกี่ก็ชอบอืม mm hmm. สวยอืม mm hmm. แล้วก็ที่สำคัญมีที่ว้าวมีที่เก็บของ mm hmm. ให้ด้วยนะคะอันนี้เป็นที่เก็บของยย่า <Beautiful. S 1> yeah. อยาด้านล่างก็สวย mm hmm. นนี้ใหญ่อันนี้มี <Yeah. S 1> ถังขยะให้ด้วยนะคะ มีที่เก็บของเยอะเลยอ๋อใหญ่ขึ้นมาอะไรเพิ่มอ่าบางทีลืมเ,เปิดให้ดูด้านบนตรงนี้นะคะเป็นที่เก็บของนี่เก็บของใหญ่เลยทีเดียวอือหือ่าต้องระวังอันนี้เป็นตู้เย็นตู้เย็นเดี๋ยวบางทีเปิดให้ดูอันนี้เป็นตู้เย็นนะคะ small size no but yeah a fridge area in the bottom อือหือ the freezer อย่าเดีวที่อันนี้เป็นที่เก็บตู size, no? ้แช่แข็ง ใหญ่ใช้ได้เลยทีเดียวมาตามมังกีมาด้านในมังกีจะพาพบปิดประตูนะคะเราก็จะแบ่งได้เป็นสองห้องนะคะออโอเค so can really close it อือหึ cool นทีเด็ดันตอนนี้อยู่ที่โซนอาบน้ำจะอาบน้ำแล้วนะคะอันนี้โซนอาบน้ำอือมีพื้นที่อือด้านบนก็จะมีกิจ ย่าอ a กแน่ n usually showering is not a big topic i think in the camper vans o Yeah, สำหรับเรื่องอาบน้ำนะคะไม่ใช่เรื่องสำคัญเพราะส่วนใหญ่คนที่เขาแคมปิ้งเขาไม่ค่อยอาบน้ำกันอยู่แล้วสุดฝั่งขวามือฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นห้องจุอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำอ่ะมาดูด้านนี้เลยค่ะห้องน้ำก็จะเป็นอ่างล้างมือเล็กๆนะคะแล้วก็มีชักโครกให้ด้วยส่วนด้านบนก็จะมีที่ระบายอากาศ Mm -hmm. yeah okay it's enough space no so nothing thay, thay, thay. Thay, thay. Mm -hmm. okay but the venting here is it's nice quality made in germany so i go out then we can film the the bedroom yeah one one view to the front ding, ding. Okay. and here, one thing the step is always a thing yeah have to know and mm -hmm. แล uh, what we have here ใชทุกคน m f y s l e ทุกคนคะตรงนี้ก็จะเป็นเตียงนอนนะคะสบายมากเลยก็จะแบ่งเนี่ยเป็นเตียงแยกนะคะของผู้ใหญ่เนาะสบายมากเลยส่วนด้านข้างก็จะมีหน้าต่างเล็กๆให้เปิดระบายอากาศเนาะใช่ค่ะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของอือหือ เดี๋ยวมังกีเปิดให้ดูอันนี้เป็นที่เก็บของ For the night something, ใช่ใช่ด้านรอบเนี่ยรอบรอบตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่เก็บของหมดเลยแต่เขาทําเหมือนลักษณะเหมือนแบบไม่ไม่ใช่ที่จะเก็บของสวย e น e s t r could put the TV here if you want Or here But the sleeping area is very beautiful, no? น่อยค่ะตรงนี้มีที่เปิดระบายอากาศให้ด้วย And... You can see the Pilote is a French brand and e t s a kind of a... Oh, Pilote นี่เป็นของประเทศฝรั่งเศสนะคะ Different, different, France, right? different um, a little bit different design on this ใช่ใช่มันจะดีไซน์ของเขามันจะต่างจากของเยอรมันนิดนึง Just take a l o o So just to see how large it is No Okay So take a look outside เนาะเดี๋ยวพาเมื่อกี้พาไปดูรอบตัวรถว่าเป็นยังไงในในเราดู ด้านในแล้วไปดูด้านนอกดีกว่าไปแต่ไม่ชอบที่นั่งสีขาว I don't like the white seat yeah the white is but it's okay it makes the m a k e the look fancy ล o ก k ฟ o ซ e ลุกโมมีอะอย่าไปพามาดูด้านนอกอันนี้ที่แรกสำคัญนะคะเราต้องจับตรงนี้แล้วก็ค่อยเดินลง exactly I should also use it แค่นั e นย่าพูด h ัวเ t ียวกั e so what p r i c e a r e w e looking at first of all which model is it yeah Expression. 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 So, we bought ...GJ. Can I? Hello, okay. Hello, take. Okay. Meter, 50. Mm -hmm. And here, the exhibition price is 102K. No, I mean, I did I need to... To put this on, I don't Okay. No, here, come here. Look like 10 meters away. People want to see you. So... <laughs> no, what? I'll show you. you show like this <laughs> just come... No. Right here, what's the specs? I said uh, ที่ผู uh, ้โดยสารทั้งหมดห้าคนนะคะแล้วก็ที่นอนเนี่ยที่นอนมีทั้งหมดประมาณได้สี่คน <Yeah. S 2> แล้วก็ที่นั่งทานข้าวก็ได้ประมาณห้าคนนะคะ This added weight you can add 460 kilo อ่อ uh, นอกเหนือจากที่เขากำหนดไว้ก็สามารถ add, uh, เพิ่มความจุ <Yeah. S 2> น้ำหนักได้ประมาณ460เนาะแล้ว this one? Um this I don't know. I, I mean this one is a three point five ton, but then you have very little uh, weight to add. Uh, and you can to five point five ton, but then you need the different driving license. So Yeah. So let's take a look on the outside, huh? Mm hmm We start from the back or from the front? It doesn't matter. Okay, the back, and then we end up in the front. Okay, yeah, go to the front. Okay, I ask you. Yeah, I I change my mind. Yeah, I asked you. Then you change your mind. So. Mm -hmm. So we have uh, full liner, huh? bus feeling. Thai yeah. bus, I think this one is also Ducato, right? Ducato. Fiat Ducato. Mm -hmm. Seven meter forty. Uh, also nice, nice move in the inside. Yeah. What we know. have? Maybe Maybe not. don't else LED? do I ตรงนี้น่าจะเป็นที่จุใช่ใช่อันนี้ล็อกเปิดไม่ได้แต่แต่คิดว่าสันนิษฐานว่าจะเป็นที่เก็บเตาแก๊สทั้งหมดสองอันอันนี้เป็นแบตเตอรี่สำรอง step here an extra step I don't know if you can see it okay it's going to come out so we have a nice big door แบตเตอรี่สำรองมิซูมไอออน So I don't know. Let we see. Uh, this one is for the toilet. This is for the toilet. Yeah. Mm -hmm. I mean, the, the other one feature is you can see if you take a take a look. It's a panoramic view. I'll show you again. So you have a more than 180 degrees view. So that's really cool. also. <laughs> อันนี้เป็นที่เก็บของนะคะอันนี้ก็สามารถใช่ทำใครที่มีจักรยานอืมรถสกู๊ตเตอร์ขนาดเล็กน่าจะเข้าน่าจะบรรจุได้สำหรับใครที่ชื่นชอบการอาบน้ำด้านนอกประมาณนี้นะคะสีดีดีดียับ and let's take a look at the back อื ด้านหลังก็เป็นแบบนี้เลยเป็นรถตู้ด้านหลังประมาณนี้ So clean clean back no nothing crazy mm hmm. but what I want to show you <Where is S 3> nobody's <it? S 3> in can you go in one time go in no no in inside นี่ inside inside I just want to show you one thing o no, go in อ่ะ so come here not in the garage นี่ต go in <laughs> Ah, somebody's in evidence. Which Alice is special? Uh, the, the area special is you have a f really panoramic view because it has a big side window. Uh, so, um, so it looks really, really nice. We can take a look once yeah. once it's empty. Mm -hmm. Something nice we did already? Yeah. just. Do you remember? Just to. I'm okay. not sure. We can go in. Let's take a look at the panoramic. Okay. Panoramic. And uh, I think we have a thumbnail for the inside. Yeah. Just go in the front. Go in the front. Yeah. And uh, just spread your arms. So panoramic view. Ah, not mean. Pardon just stop. Me. Spread your arms. Yeah, exactly. No, not move. I did not say move. Yeah. Super beautiful. Yeah, beautiful. No? Okay, let's go out. Ah, oh, this is. Why? But you can see, you can see from uh, all the way, no? Mm hmm, mm hmm. Super cool. Cool. Oh, so I. So we have the what about this one? Oh, this one is nice I have to read it out before 7400 so what do you what do you think about it I think it's look nice yeah. I like the, the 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 light because I can move around around the car yeah mm hmm this I like it's very beautiful no? yeah yeah you I feel like I'm, I'm sitting in the room it's feeling like a homie yeah, the design is very nice. Yeah. Uh, the the fabric. Yeah, I like. Good quality, no. Good quality for the price. Tie, yeah. For one hundred, uh, one hundred no, no, three. One hundred three mm, it Can do, no. Yeah. And uh if you would have the money. We gonna buy. We buy every car. Would be a good option. Yeah. We buy every car. <laughs> <laughs> so what we say? too hard oh, and one channel bye bye.